ตอนที่ 21 หลังจากกันนานนับปี สหายพรตมู่จื่อซัวที่แท้สหายพรตจี้หนิงก็อยู่ที่นี้ด้วย นักพรตไร้ลักษณ์ประสานมือส่งเสียงทักทายมาจากเรือของเขา การที่พวกเราได้พบกันในสถานที่อันรกร้างกว้างใหญ่ เช่นนี้ คงกล่าวได้ว่ามีวาสนาต่อกัน หลังจากที่การทดสอบเสร็จสิ้นลง พวกเราควรติดต่อคบหากันให้มากขึ้นนะ แบบนั้นย่อมได้อยู่แล้ว สหายพรตทั้งสอง จี้หนิงประสานมือตอบรับอย่างยิ้มแย้ม ดูจากท่าทางอันผ่อนคลายของพวกท่าน คาดว่าคงได้ซากสัตว์อสูรระดับหมื่นดาราร่วมสำแดงไว้ในมือครบแล้วใช่ไหม ผ่อนคลายเหรอ ปรมาจารย์หมื่นสำแดงทั้งสองหันมาสบตากัน ก่อนที่นักพรตตะวันบูรพาจะหัวเราะ สหายนักพรตจี้หนิง กล่าวล้อเล่นซะแล้ว เมื่อไม่นานมานี้ พวกเราเพิ่งไปเดินวนเวียนรอบปากประตู สู่ยมโลกมาครั้งหนึ่ง ตอนนี้เพียงคิดหาสถานอันสงบเงียบพักผ่อน เพื่อระงับความแตกตื่นชั่วคราว ก่อนจะออกตามล่าสัตว์อสูรอีกครั้ง จะยังไงตอนนี้ยังห่างจากกำหนด3 เดือนอีกพอสมควร ที่แท้พวกท่านก็ยังได้ซากสัตว์อสูรไม่ครบ เช่นกันนี่เอง จี้หนิงกล่าวด้วยสีหน้าท่าทางประหลาดใจ เช่นกันเหรอ นักพรตตะวันบูรพาทวนคำด้วยความสงสัย หรือแม้แต่พวกท่านก็ยังไม่สามารถหาซากได้ครบนะ เป็นเช่นนั้นจริง ถึงแม้จะยังไม่ทราบว่าศิษย์พี่ของเขากำลังพูดอะไรอยู่ แต่มู่จื่อซัวก็พยักหน้ารับอย่างแนบเนียน จี้หนิงถอนหายใจออกมา ความจริงครั้งนี้ พวกเราเกือบสังหารอสรพิษฟ้าครามได้อยู่แล้ว แต่สุดท้ายก็โดนสัตว์อสูรนี้ใช้เล่ห์อุบายหนีรอดไปจนได้ อสรพิษฟ้าครามเหรอ พวกท่านก็เผชิญกับอสรพิษฟ้าครามมาเช่นกันสินะ นักพรตตะวันบูรพาเปล่งเสียงอุทานด้วยความประหลาดใจ ในขณะที่จี้หนิงเองก็แซงปั้นสีหน้าประหลาดใจขึ้นมาเช่นกัน เมื่อเห็นเช่นนั้นนักพรตตะวันบูรพาจึงรีบอธิบายว่า พวกเราก็เผชิญกับมันมาถึง2 ครั้งแล้ว สัตว์อสูรตนนี้อำมหิตเจ้าเล่ห์ การจะสังหารมันนับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลย มีเรื่องเช่นนั้นด้วยเหรอ พวกท่านพบมันที่ไหนนะ จี้หนิงเห็นสบโอกาสก็รีบไต่ถาม เมื่อได้เจอ สหายร่วมชะตากรรม นักพรตตะวันบูรพาจึงไม่มีความรู้สึกต้องปิดบังอะไร เขากล่าวตอบตามตรงว่า ครั้งแรกนั้นเป็นสถานที่ซึ่งห่างออกไปทางทิศเหนือประมาณ 200,000 กิโลเมตร ส่วนเมื่อ3 วันก่อนนั้นเป็นที่ ยอดเขาบงกฎอสูรซึ่งอยู่ห่างจากที่นี่ไปทางตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ100,000 กิโลเมตร จี้หนิงส่ายหน้าถอนหายใจ คิดไม่ถึงว่าพวกเราจะมีโชควาสนาผูกพันร่วมกันนัก กลับถูกอสรพิษฟ้าคราม เล่นงานเหมือนกันไม่ผิดเพี้ยนไม่ว่ามันจะเป็นตนเดียวกันหรือไม่ก็ตาม เอาเถอะข้าไม่ขอรบกวนเวลาอันมีค่าของพวกท่านในการตามล่าสัตว์อสูรอีกต่อไปแล้ว หลังจากนี้เมื่อการทดสอบสิ้นสุดลง พวกเราค่อยพบกันใหม่ที่สาขาของหน่วยองครักษ์มังกรวรุณ ตกลง คนทั้งสี่ต่างประสานมืออำลากัน ก่อนที่เรือเหาะทั้งสองลำเหินบินแยกย้ายหายไปในฟ้ากว้าง ช่างเป็นเรื่องบังเอิญที่ประจวบเหมาะนัก พวกเขากลับได้พบเจ้าอสรพิษฟ้าคราม เช่นเดียวกับพวกเรา นักพรตไร้ลักษณ์หัวเราะออกมา ตอนแรกข้ายังหวาดระแวงว่าจะมียอดฝีมืออื่นใดซุกซ่อนอยู่ในเรือของพวกเขาเพื่อหาโอกาสลอบสังหารเราหรือไม่ นักพรตตะวันบุรพากล่าว ตอบ ศิษย์สำนักเซียนขาวดำ จะยังไงก็ตาม พวกเขาไม่ลดตัวลงมากระทำเรื่องอันต่ำช้าอย่างนั้น แน่นอน ถูกแล้วพวกเขาก็เป็นถึงศิษย์สำนักเซียนขาวดำ นักพรตไร้ลักษณ์พยักหน้าเห็นด้วย เมื่อครู่ขณะที่สนทนากัน พวกเขาทั้งสองต่างเตรียมพลังไว้ ขอเพียงเห็นอีกฝ่ายแสดงท่าทีผิดปกติเพียงเล็กน้อย ก็อาจจะลงมือตอบโต้อย่างสุดกำลัง ที่ไหนได้สุดท้ายจะเป็นเพียงการสนทนา แลกเปลี่ยนความคับแค้นซึ่งกันและกัน ก็เท่านั้น บนดาดฟ้าเรือหัวมังกร ศิษย์พี่ต้องการให้พวกเรามุ่งหน้าไปทางยอดเขาบงกฎอสูรไหม มู่จื่อซัวสอบถามจี้หนิงด้วยความรู้สึกที่ยังสับสนงุนงง เมื่อครั้งที่ยังมิได้เดินทางออกจากดินแดนบ้านเกิด ข้าเคยประมือกับ อสรพิษฟ้าครามตนหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นมันยังอยู่ในระดับเหนือธรรมชาติเท่านั้น หลังจากที่ลงมือต่อสู้กันอยู่หลายครั้ง จึงบังเกิดเป็นความนับถือในฝีมือของอีกฝ่ายขึ้นมา จี้หนิงถอนหายใจเมื่อหวนรำลึกถึงความหลัง เพียงแต่ภายหลังเกิดเหตุเปลี่ยนแปลงขึ้น มันจึงได้หายสาบสูญไปจากเทือกเขานางแอ่น ครั้งนี้เมื่อได้ยินคนเอ่ยถึงอสรพิษฟ้าครามอีกครั้ง ข้าจึงคิดจะไปสืบหาดูว่าใช่เป็นมันหรือไม่ ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้เอง มู่จื่อซัวค่อยเข้าใจเหตุผลในการกระทำเมื่อครู่ของจี้หนิงแล้ว อสรพิษฟ้าครามนับเป็นสัตว์เทพอสูรที่ยากจะพบเจอ เป็นไปได้มากที่มันจะเป็นตนเดียวกันกับที่ท่านเคยพบที่เทือกเขานางแอ่น หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้เช่นกัน แต่ในเมื่อตอนนี้พวกเราได้รับรู้เรื่องราวแล้ว เดินทางไปชมดูสักหน่อยคงไม่เป็นไร จี้หนิงกล่าวตอบ รับทราบ มู่จื่อซัวรับคำแล้วบังคับเรือหัวมังกรให้บ่ายหน้าขึ้นสู่ทิศเหนือ ระหว่างนี้ศิษย์พี่โปรดบอกเล่าเรื่องราวของอสรพิษฟ้าครามให้ข้าฟังทีสิ จี้หนิงลำดับเรื่องราวเล็กน้อย แล้วจึงเริ่มต้นเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตให้ฟัง ยอดเขารูปทรงดอกบัวกินอาณาเขตพื้นที่กว่าหมื่นตารางกิโลเมตร พลังงานธรรมชาติในบริเวณนี้หนาแน่นและมีคุณภาพสูงยิ่ง หากทว่าดินแดนแห่งนี้ก็เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่สัตว์อสูรท้องถิ่น ว่าผู้ที่มุ่งหน้าขึ้นไปล้วนไม่สามารถหวนกลับลงมาได้ จึงเป็นเวลาเนิ่นนานมาแล้วที่ไม่มีผู้ใดกล้าย่างกรายขึ้นสู่ยอดเขาแห่งนี้ อย่างมากก็เพียงอาศัยฝึกฝนอยู่ในพื้นที่รอบนอก และอสรพิษฟ้าคราม เองก็เป็นหนึ่งในสัตว์อสูรที่มีความคิดเช่นนั้น แต่แล้วธงค่ายกลจำนวนมากก็พลันปรากฏขึ้นรายล้อมที่พักของมันเอาไว้จนหนาแน่น แย่แล้ว อสรพิษฟ้าครามพลันรู้สึกตื่นตัวขึ้นร่างที่อยู่กลางอากาศของมันเปล่งแสงเรืองรองออกมา เตรียมจะใช้ความสามารถพิเศษที่มีหลบหนี อสรพิษฟ้าครามความตายกลายถึงศีรษะแล้ว เจ้ายังคิดว่าจะหนีพ้นอีกเหรอ ซุ้มเสียงขู่ตะคอกกึกก้องดุจฟ้าร้อง ดังมาจากชายร่างใหญ่ที่สูงกว่า10 เมตร ซึ่งยืนอยู่ใต้ธงค่ายกลผืนหนึ่ง ผิวสีน้ำเงินของมันเต็มไปด้วยมัดกล้ามเนื้อบึกบึน กำยำ สองตาเปล่งประกายเขียวปัดเรืองรอง ตลอดทั้งร่างเปล่งรัศมีแห่งพลังที่สะท้านฟ้าดินออกมา จงหยุดการดิ้นรนอันไร้ค่าแล้วยินยอมรับชะตากรรมแต่โดยดี อย่าได้คิดเล่นตุกติกให้เปล่าประโยชน์ ยิ่งต่อสู้ดิ้นรน เจ้ายิ่งต้องตกตายอย่างทุกข์ทรมาน เสียงตะคอกขู่เข็นและเยาะเย้ยถากถางดังขึ้นโดยรอบ สัตว์อสูรระดับหมื่นดาราร่วมสำแดง ที่รัศมีแห่งพลังร้ายกาจไม่แพ้ชายผิวสีน้ำเงินจำนวนมากกว่า10 ตนทยอยปรากฏตัวขึ้นที่ใต้ธงค่ายกลแต่ละผืน อสรพิษฟ้าคราม กวาดสายตาจ้องมองไปรอบกายก่อน จำแลงรูปลักษณ์กลับกลายเป็นสตรีในชุดสีฟ้าคราม ใบหน้าอันงดงามของนางถูกความวิตกกังวลปกคลุมจนเห็นได้ชัด ที่แท้ก็เป็นราชันวานมังกรให้เกียรติมาเยือน เป็นข้าเอง ชายร่างสูงใหญ่ผิวสีน้ำเงินกล่าวตอบด้วยเสียงที่ดังปานฟ้าร้อง ราชันวานมังกร เป็นสัตว์อสูรอันอื้อฉาวที่มีชื่อสถานดินแดนแห่งยอดเขาบงกฎอสูร มันไม่เพียงแต่สำเร็จวิชากายาเทพอสูรจนถึงขั้นสูง หากยังครอบครองเทพวิชาและกวาดต้อนสัตว์อสูรระดับหมื่นดาราร่วมสำแดงอีกหลายสิบตนเข้ามาเป็นบริวาร ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์อสูรล้วนไม่มีผู้ใดกล้าแตะต้องตอแยดาวมฤตยูเช่นมัน มิทราบว่าผู้น้อยกระทำการผิดพลาดล่วงเกินอันใดกัน ท่านราชันจึงได้ยกกำลังมามากมายถึงเพียงนี้ เมื่อวานนี้สหายเก่าแก่ของข้าผู้หนึ่งเพิ่งเสียชีวิตไป เมื่อได้ยินเช่นนั้นอสรพิษฟ้าคราม คล้ายรำลึกถึงเรื่องอันใดที่เกิดขึ้นได้ ใบหน้าที่เคยผุดผ่องกลับซีดลงจนไร้สีเลือด เข้าใจแล้วใช่ไหม สัตว์อสูรระดับตำหนักม่วงตนนั้นคือสหายรักของข้าเอง ดวงตาของราชันวานมังกรเปล่งประกายอำมหิตเข้มข้นยิ่งกว่าเดิม พวกเราคบหาเป็นสหายกันมายาวนานตั้งแต่ยังมิได้เข้าสู่วิถีแห่งความเป็นอมตะ คิดไม่ถึงว่ามันจะต้องตายด้วยน้ำมือของเจ้า ข้า ไม่ต้องพูดแล้ว เมื่อเจ้าทำร้ายเขาจนถึงแก่ชีวิต ข้าก็จะให้เจ้าต้องตายอย่างช้าๆ และทรมาน เพื่อเป็นการเซ่นไหว้ดวงวิญญาณของเขา พวกเจ้าบุกเข้าไปจับกุมมันกลับมาทั้งเป็นซะ ข้าจะล่ามมันด้วย โซ่ผนึกปราณ แล้วลงทัณฑ์ให้มันทุกข์ทรมานต่อไปอีกนับสิบนับร้อยปี จนกว่าจะหายแค้น รับทราบ พี่ใหญ่โปรดวางใจ สัตว์อสูรระดับสูงนับสิบตนต่างโอบกระชับวงล้อมของพวกมันใกล้เข้าไปทุกขณะ คิดว่าสังหารข้าได้งั้นเหรอ พวกเจ้าฝันไปแล้ว ร่างของสตรีในชุดสีฟ้าคราม พลันสลายกลับกลายเป็นอสรพิษ แล้วดีดตัวพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าทันที ทว่าใบหน้าของราชันวานมังกรยังคงปราศจากรู้สึกแต่อย่างใด มันเพียงจ้องมองสมุนบริวารจัดตั้งวงล้อมรอบ อสรพิษฟ้าครามอย่างเลือดเย็น ราชันวานมังกร แม้จะดูหยาบกร้าน ดุดันแต่กลับสุขุมรอบคอบยิ่งนัก มันจัดตั้งค่ายกลสะกดห้วงมิติขึ้นไว้ก่อน แล้วค่อยแสดงตัวออกมา กว่าจะรู้ตัวข้าก็ไม่อาจใช้ เคลื่อนย้ายในพริบตา หลบหนีไปได้แล้ว อสรพิษฟ้าครามแอบคร่ำครวญในใจ ดูท่าครั้งนี้ข้าคงไม่อาจรอดพ้นชะตากรรมไปได้ แต่ข้าสมควรเชื่อฟังคำเตือนของศิษย์พี่ทั้งหลายตั้งแต่แรก ดินแดนแห่งเทือกเขาจองจำเป็นสถานที่ซึ่งไม่อาจประมาทได้แม้เพียงชั่วครู่ชั่วยาม ถึงแม้นางจะฝากตนเข้าเป็นศิษย์ของสัตว์อสูรระดับผู้อมตะ แต่หากนางพลาดพลั้งพ่ายแพ้หรือตาย ต้นสังกัดของนางก็คงไม่ได้สนใจใยดี ที่จะติดตามมาช่วยเหลือหรือล้างแค้นให้แต่อย่างใด สำหรับสัตว์อสูรแล้วการที่ผู้เข้มแข็งกลืนกินผู้อ่อนแอนับเป็นเรื่องที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมทุกประการ จะมีข้อยกเว้นก็เพียงในกรณีของสายสัมพันธ์ส่วนบุคคลอันลึกซึ้งที่ยากจะพบพานเท่านั้น อสรพิษฟ้าครามนับว่าร้ายกาจไม่น้อย ถึงแม้มันไม่อาจใช้เคลื่อนย้ายในพริบตา แต่ความรวดเร็วของมันก็ยังคงไม่ธรรมดา ระวังมันสามารถใช้น้ำแข็งโลกันได้ ในช่วงเวลาแห่งความเป็นตาย เช่นนี้ อสรพิษฟ้าคราม ไม่ลังเลที่จะใช้ทุกสิ่งที่มีเพื่อป้องกันตัว น้ำแข็งโลกันที่ทรงพลังไม่ด้อยไปกว่าวิชาเทพที่ถูกใช้เพื่อโจมตีฝ่าจากวงล้อมที่บีบตัวเข้ามาจากทุกทิศทาง อานุภาพของมันสามารถแช่แข็งผู้ที่มีพลังปราณอ่อนด้อยให้ถึงแก่ความตายได้ หรือต่อให้ศัตรูจะแข็งแกร่งเพียงพอที่จะทนรับเอาไว้ ความเยือกเย็นที่เปล่งออกมาก็ยังส่งผลให้การเคลื่อนไหวของพวกมันเชื่องช้าลงอย่างมาก ไม่ต้องกลัวพวกเจ้าเพียงรักษาวงล้อมเอาไว้ พลังของน้ำแข็งโลกันจะอย่างไรก็มีจำกัด เมื่อใดถูกใช้ออกจนหมดสิ้นก็จะถึงวาระสุดท้ายของมัน ราชันวานมังกรที่เฝ้าดูอยู่ด้านข้าง ส่งเสียงเตือนสติ บัดซบเอ้ย อสรพิษฟ้าครามเองก็รู้ตัวเป็นอย่างดี ว่ามันไม่อาจปล่อยให้สภาพการเช่นนี้ดำเนินต่อไปได้ยาวนาน ภายใต้การระลอบจู่โจมของศัตรูอันเข้มแข็งนับสิบ หากมิใช่ว่ามันมีร่างกายที่คล่องแคล่วว่องไวมาตั้งแต่กำเนิดและสามารถพึ่งพาน้ำแข็งโลกันเข้าแก้ไขในสถานการณ์ที่จวนตัวได้ มันคงถูกจับกุมไปตั้งแต่แรกแล้ว ปลายหางอันคล่องแคล่วของอสรพิษฟ้าครามพลันฟาดหวดเข้าใส่กรงเล็บของจิ้งจอกขาว จนบังเกิดเสียงดังสะท้าน ทั้งสองล้วนถูกแรงกระแทกจากการปะทะส่งร่างปลิวถอยไปด้านหลัง หากอสรพิษฟ้าครามอากำลังสะบัดปลายหางฟาดออกอีกครั้ง ร่างยาวขดเข้าแล้วออกแล้วดีดออกมาที่กลางอากาศ เหินบินหลบหนีไปทางฝั่งตรงข้ามอย่างงดงาม ทว่าเมื่อตกอยู่ภายในวงล้อมอันแน่นหนาต่อให้มันว่องไวปราดเปรียวกว่านี้ก็ไร้ค่า ทิศทางที่ร่างของมันดีดพุ่งออกไป ปรากฏสัตว์อสูรอีกจำนวนหนึ่งดักรออยู่ก่อนแล้ว หลังจากที่หักล้างกระบวนท่ากันอย่างรุนแรงหลายครั้งครา อสรพิษฟ้าครามก็ถูกบีบให้กลับเข้าสู่ใจกลางวงล้อมอีกครั้ง ถึงแม้มันจะมีสายเลือดเทพอสูรไหลเวียนภายในร่าง หากเห็นได้ชัดว่าคู่มือเหล่านี้ล้วนมิได้อ่อนด้อยไปกว่ามันเลย และนี่ยังมิได้นับรวมราชันวานมังกรที่ยืนเฝ้าคุมเชิงอยู่ด้านข้าง โดยมิได้ลงมือ คิดไม่ถึงว่าข้าจะต้องมาจบชีวิตลง เช่นนี้ อสรพิษฟ้าครามเหลือบมองราชันวานมังกรด้วยความอาฆาตแค้น มันกัดฟันตัดสินใจอย่างแน่วแน่ ข้ายอมที่จะตายไม่ขอตกเป็นทาส และถึงข้าจะต้องตายข้าก็จะลากพวกมันไปลงนรกด้วยกันให้มากที่สุด ตายซะ ชั่วพริบตานั้น อสรพิษฟ้าครามตัดใจลงมือโดยไม่คำนึงถึงชีวิตอีกต่อไป เรือหัวมังกรล่องลอยท่ามกลางหมู่เมฆเหนือยอดเขา บงกฎอสูรพวกของจี้หนิง ใช้เวลากว่าครึ่งเดือนทำการค้นหาพื้นที่แถบนี้ หากยังไม่ได้รับเบาะแสอันใดเกี่ยวกับอสรพิษฟ้าครามเพิ่มเติมเลย การจะค้นหาสัตว์อสูรตนหนึ่งในพื้นที่อันกว้างใหญ่ เช่นนี้ นับว่ายากจะสำเร็จ มันอาจเดินทางออกจากดินแดนแถบนี้ไปแล้ว ก็เป็นได้ มู่จือซัวกล่าวขึ้นก่อนจี้หนิงเองก็พยักหน้าเห็นพ้อง คาดว่าคงเป็นเช่นนั้น แต่แล้วใบหน้าของคนทั้งคู่ก็พลันแปรเปลี่ยน จี้หนิงและมู่จือซัวต่างสัมผัสได้ถึงคลื่นพลังอันปั่นป่วน ซึ่งเกิดจากการปะทะพลังปราณของยอดฝีมือระดับสูง พวกเราเข้าไปดูกัน จี้หนิงรีบออกปากชักชวน มู่จือซัวก็ไม่รอช้า ส่งเสียงรับคำครั้งหนึ่งแล้ว บังคับเรือหัวมังกรให้บ่ายหน้าเข้าหาใจกลางของคลื่นพลังที่ปั่นป่วนนั้น เป็นที่นั่นเองสินะ มู่จือซัวชี้นิ้วผ่านชั้นหมอกบางที่ใต้ท้องเรือไปยังการต่อสู้อันดุเดือดเบื้องล่าง จี้หนิงสังเกตมองลงไปแล้วกล่าวว่า เป็นการต่อสู้ระหว่างสัตว์อสูรระดับหมื่นดาราร่วมสำแดง พลังแห่งเทพสำนึกของเขาแผ่พุ่งลงปกคลุมพื้นที่อันรกร้างที่เบื้องล่างทันที